โซดาหนึ่งสี่เจ็ดอีกสามร้อยวินาที คุณโดนเดียนบล็อกไปแล้วค่ะ มือพลาดค่ะมือพลาดไป ไปบล็อกเดี๋ยวไปแก้ให้นะคะ ตอนลงไลฟ์หรือเปล่าพี่ตุ้ยปกเรีย ให้ปักหมุดตึงข้อความหลังลงลิงก์ พี่ณรงค์ชาแนลสวัสดีค่ะ เนาะ ช่วยไปมุงหลังคาบ้านให้กันนะคะ ช่วยไปมุงหลังคาบ้านให้คุณณรงค์ชาแนลนะคะแล้วก็บ่าวอาบชาแนลนะคะแล้วก็หลานย่าสตอรี่นะคะอ่าเอาเข้าไปมุงหลังคาบ้านให้กันนะกันนะคะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ อ่า ตอนไลฟ์สดสามารถตึงได้เลยค่ะพี่รันตอนนี้ไปบล็อกโซดาหนึ่งสี่สี่เจ็ดแล้วค่ะ อีกสามร้อย สามร้อยวินาทีเออ พี่รันมือพลาดไปไปบล็อกแล้ว เออพลาดไปบล็อกโซดาหนึ่งสี่สี่เจ็ด โซดาหนึ่งสี่สี่เจ็ดมีโทรศัพท์สองเครื่องค่ะดูอาจารย์พิรชัดกับพี่รันตอนนี้ก็โซดา <laughs> ขอโทษเด้อเปื่อนขอโทษเด้อมือไปพลาดบล็อกสู พี่ตุ้ยก็สอน เอ่อสอนเอ่อ พี่พี่ตุ้ยเขาสอนให้ให้ทำให้ตึงตึงช่องเราไงป๋าเนาะ แล้วพี่เอ่อพี่ตุ้ยเขาเขาก็ทำโปรไฟล์หน้ามาให้แล้วล่ะพี่รันก็ก๊อปปี้ไปไว้ที่ช่องของพี่รันแล้วล่ะแล้วพอพี่รันขึ้นไลฟ์เสร็จแล้วเรียบร้อยไลฟ์พี่รันก็ทำตามอย่างพี่ตุ้ยบอกนั่นแหละแต่มันไม่มีได้ไม่เห็นคำว่าตรึงไง เออ คุณอ๋อเออไม่รู้ว่ามันแบบไหนไงอืม พี่เลิฟขอบคุณมากค่ะมาบล็อกเพื่อนทำไม <laughs> ขอโทษค่ะกับขอโทษงามๆเลยค่ะ พี่รันมือพี่พี่รันเผลอค่ะมือมือมันไปเผลอค่ะมือเผลอ ขอพี่รันเข้าไปกดพี่รันเขามีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับพี่ตุ้ยเออ พี่ตุ้ยบอกว่าทำได้เอ่อทำเอ่อทำเราเอ่อพี่รันพี่ตุ้ยเขาเขาทำโปรไฟล์มาให้พี่รันแล้วสวัสดีค่ะพี่รันเอ่อจอมเปิ่นสตอรี่นะคะไปจับไม้จับมือนะคะจอมเปิ่นสตอรี่ไปจับไม้จับมืออ่า เอ่อน้องมะระกอนะคะน้องมะระกอชาแนลนะคะไปเอ่อไปมุงหลังคาบ้านนะคะแล้วก็สาวอุดรชาแนลด้วยนะคะสาวอุดรชาแนลด้วยอ่าไปจับไม้จับมือกันนะคะ มีโทรศัพท์ของคุณใช่คะมีชื่อสาวอุดรอยู่ใช่ไหมเออในตอนนี้คุณกำลังถือไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะพี่นิตยาขอบพระคุณมากค่ะมีไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะมีชื่อสาวอุดรสาวอุดรชาแนลคุณก็กดไปที่สาวอุดรชาแนลก็จะ มันก็จะขึ้นมาเลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาไปที่ช่องของคุณ ไปที่ช่องของคุณนะคะ มันก็จะเด้งไปหาสาวอุดรนะคะ คุณก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็สาวอุดรก็ทำแบบนั้นนะคะ ทำแบบนั้นนะคะ ช่วยไป อ่า มุงหลังคาบ้านให้กันนะคะ มุงหลังคา อ่า คุณเจ เพราะตอนนี้พี่รันขอบอกทั้งสองฝ่ายทั้ง อ่า การที่พี่รันให้กุญแจนะคะ เอ่อ คนที่วาง เอ่อ วางลิงก์นะคะ วางลิงก์ วางช่อง นอกจากว่าพี่รันจะ เอ่อ นี่แหละกำลังจะหัดตรึงเนี่ย ดี จะหัดตึงไว้เนี่ย ถ้าพี่รันจะดันช่องใคร พี่รันก็จะตึงไว้ใน เอ่อ ตึงไว้ข้างบนเลยไง ตึงไว้ข้างบนเหมือนช่องใหญ่ๆเขาทำกันน่ะ เห็นไหมคะ เหมือนช่องใหญ่ๆเขาทำกันจะตึงไว้ แล้วก็วันนี้ให้ช่อง เอ่อ ให้ ให้ เอฟ ซี เข้าไปกดติดตามช่องนี้ ช่องนี้ เอ่อ ช่องนี้แหละ ช่องนี้แหละ ที่เรา เอ่อ ที่เราปักหมุดไว้ เขาเรียกปักหมุดน่ะ เออ เขาเรียกปักหมุดใช่ไหม คำว่าปักหมุดน่ะ เออ นั่นแหละ เออ จะทำแบบนี้นะคะ แต่ละวันเราก็จะทำแบบนี้ อ่า ปักหมุดค่ะ ใช่ค่ะ หลันย่าปักหมุด ตอนนี้พี่ตุ้ยเขาสอนพี่รันปักหมุดไงคะ พี่รัน เอ่อ พี่ตุ้ยเขาก๊อปปี้มาให้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่รันก็ เอ่อ เข้า เอ่อ ก๊อปปี้ไปเข้าในช่องของพี่รันแล้ว แล้วพี่รันก็กลับมาหาช่องพี่รัน เอ่อ ไลฟ์สด ค่อยๆเรียนไปค่ะ แล้วพี่รันก็ไปกดไอ้เนี่ยไข่สาม สาม สาม ไอ้สามปุ่มนี่แหละ พอไปกดสามปุ่มมันไม่มีคำว่าตรึงไง ตึงมันไม่มีอ่ะ อืม มันมีคำว่าแชร์ บันทึกไฮไลท์หรือเปล่าคะ บันทึกไฮไลท์หรือเปล่า พี่เลิฟจะบ้าตายบล็อกมิน บล็อกแอดมิน <laughs> กราบขอโทษบล็อกแอดมินตัวเองค่ะ พี่รันเจ้าของช่องบล็อกแอดมิน <laughs> มือมันพลาดไปค่ะ พลาดไปค่ะ สาม สามร้อยวินาทีค่ะ ก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะ น่าจะ เดี๋ยวก็คงจะครบ สามร้อยวินาทีนะคะ บันทึกไลฟ์ค่ะพี่รัน บันทึกไลฟ์เหรอ เอาละตอนนี้ พี่วันวรวรรณภาขอบพระคุณมากค่ะ บันทึกไลฟ์ใช่ไหม บันทึกไลฟ์นะ บันทึกไลฟ์นะคะ